เอาอะไรดีคะ
อ่า อ่า มอคค่าค่ะ
มอคค่าร้อนหรือเย็นคะ
มอคค่า
Iced mocha double shot non flat milk no syrup ครับ
ค่ะ
ลายมือนนท์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
Iced cappuccino normal sweet extra creamy Americano ร้อน extra size เอสเปรสโซ่เย็น non flat milk sugar free syrup หนึ่งปั๊ม chamomile hot tea ขอแยกไซรัปด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
มอคค่าของนนท์คาปูชิโน่ใส่ครีมเยอะๆของน้ำอเมริกาโน่ร้อนไม่น้ำตาลของเทพเอสเปรสโซ่เย็นของปูเป้ชาร้อนขอน้ำตาลเพิ่มของบอยถูกต้องไหม
ค่ะ คุณราเชนรู้ได้ไงคะ
ผมเป็นเจ้านายพวกเขา ผมจะไม่รู้ได้ไง ของเธอล่ะ
ค่ะ
กาแฟของเธอไง
แต่เงินที่พี่นนท์ให้มา มัน ไม่พอ
สั่งสิ น้องครับ เดี๋ยวค่ากาแฟทั้งหมดเก็บที่ผมนะ
ค่ะ
ไม่ต้องหรอกค่ะ พี่นนท์ให้เงินมาแล้ว
เธอเก็บเงินนั้นไว้ หรือไม่ เธอก็แค่ไปคืนพวกนั้นซะ
แต่ว่า
การอยากได้เงินมันไม่ผิดหรอก ปัญหาอยู่ที่วิธีการ ตกลงจะสั่งอะไรล่ะ อย่าบอกนะว่าตัวเองชอบอะไรอะไรยังไงยังไม่รู้เลย
พี่คะ
ค่ะ
ขอที่แพงที่สุดในร้านแก้วหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ